มาค่ะ มา Drawing กัน วันนี้ครูหยองแหยงจะมาชวนทุกคน Drawing กันนะคะ เริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ แค่มีดินสอกระดาษหรือปากกาดำ เราก็สามารถเริ่ม Drawing ได้เลยด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมตัวแล้วก็เรียนรู้สำหรับ Drawing ก็คือ เราจะต้องรู้เกี่ยวกับทฤษฎี โครงสร้างและสัดส่วน เพราะถ้าเราเข้าใจเรื่องโครงสร้างและสัดส่วนแล้วเนี่ย การ Drawing ก็จะเป็นเรื่องง่ายมากๆเลย ต่อจากนั้นก็มาทำความเข้าใจเรื่องแสงเงา แสงและเงาในภาพจะทำให้ภาพดูมีมิติดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบของภาพนะคะ เบสิกก็จะมีประมาณนี้ที่เหลือก็คือออกไป Drawing กันเลย ครูหยองแหยงคิดว่าการ Drawing เป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ทำได้ง่าย แล้วก็ใกล้ตัวเรามากที่สุด ใช้เพียงแค่อุปกรณ์ใกล้ตัวไม่กี่อย่างนะคะ ดินสอ ยางลบ กระดาษ หรือปากกา จะเป็นปากกาสีหรือปากกาดำที่เรามีก็ได้ หรือบางคนถ้ามีดินสอสีก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าภาพ Drawing เราก็จะมีสีสันเพิ่มมากขึ้น จริงๆ แล้วการ Drawing เราสามารถ Drawing จากความรู้สึกได้เลย ซึ่งสิ่งที่เราต้องมีอันดับแรกก็คือความกล้า กล้าที่จะวาด กล้าที่จะขีด กล้าที่จะเขียนลงบนกระดาษ ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่ามันจะผิดหรือจะถูก ลองมองเด็กๆที่เขาวาดรูปสิคะ หรือลองคิดถึงเราตอนวัยเด็กที่เราขีดเขียนรูปภาพลงบนกระดาษ หลายคนวาดแล้วรู้สึกไม่สวย ไม่พอใจ หรืออาจจะมีบางคนมาติติง ก็รู้สึกท้อแท้ใจแล้วก็เลิกวาดรูปไป อันนี้น่าเสียดายมากๆ เดี๋ยวนี้ความรู้หากันได้ง่ายค่ะ ตามใน YouTube TikTok Facebook ก็มีคลิปสอนเยอะแยะ หรือบางคนจะถนัดแบบหาครูหาโรงเรียนเรียน อันนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ วันนี้ครูยงหยางอยากมาชวนทุกคนลองเริ่มลงมือทำ เริ่มแบบไม่มีพื้นฐานเนี่ยแหละค่ะ เริ่มแบบไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยแหละค่ะ ลองวาดขึ้นมาก่อน แล้วเราก็จะได้รู้ว่าปัญหาของเราคืออะไร ติดขัดตรงไหนก็ลอง inbox เข้ามาถามได้นะคะ มันมีศิลปะรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นศิลปะที่ผู้สร้างสรรค์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความรู้หรือพื้นฐานทางศิลปะ เราเรียกศิลปะแบบนี้ว่าศิลปะนาอีฟ คุณค่าของศิลปะนาอีฟคือวาดออกมาจากใจโดยไม่ได้มีพื้นฐานไม่ได้มีทฤษฎีใดๆมากำหนดกฎเกณฑ์ คล้ายๆกับภาพศิลปะเด็กที่เราเห็นนะคะ การวาดภาพเป็นการผ่อนคลายชนิดหนึ่ง ที่เราเรียกว่าศิลปะบำบัด นิยามความสวยหรือความงดงามของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ภาพหนึ่งภาพบางคนคิดว่ามันสวยมาก แต่อีกหลายๆคนก็กลับดูไม่รู้เรื่องเลยก็เป็นไปได้นะคะ ฝึกมือขีดขีดเขียนเขียนบ่อยๆ มันจะทำให้มือเรามีความคล่องตัว ฝึกขีดเส้นง่ายๆเลยล่ะค่ะ ขีดเส้นตั้ง ขีดเส้นนอน หมุนวนเส้น หรือว่าแรงเงาฝน น้ำหนักดินสอ แรกๆทำมันก็จะฝืดๆ มันก็จะฝืนๆตัวเองนิดนึง แต่พอทำบ่อยๆ บ่อยๆเข้ามันก็จะคล่องขึ้นค่ะ แต่ที่สำคัญคืออย่ากลัว ทำไปเลย อยากวาดอะไรเราก็วาด ชอบอะไรเราก็วาด เริ่มแรกเราก็วาดแบบฝึกมือ พอเราชำนาญขึ้นเราก็จะเริ่มบันทึกเรื่องราวในชีวิตที่เราไปพบเจอได้ นานวันไปเราก็สามารถเอาเรื่องราวที่เราบันทึกเอาไว้มาถ่ายทอดเป็นผลงานศิลปะได้นะคะ วาดรูปเพื่อความเพลิดเพลินสบายใจ วาดรูปเพื่อบันทึกเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเรา